นี่นะ จับอันนี้นะ ทางหน้านี่นะ อันนี้คือเฮาสิเอาเกวียนของแท้เนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง พบกับ Samang channel อีกแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้สำอางจะพาไปเบิ่งภาพบรรยากาศในการซ้อมงัวเกวียนเนาะ ว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะ ซึ่งว่าเกวียนนี่ก็เป็น เขาเอิ้นว่ารถงัวเนาะ สำหรับแต่กี้แม่นเฮาจะชมใช้ในการลากแก่อิหยังต่างๆ เพราะว่าคนสมัยแต่ก่อนแม่นจะบ่มีรถเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือใช้เกวียนเนาะ เพราะว่าเป็น เขาเอิ้นว่าของบูฮานเนาะพี่น้อง ของบูฮานที่ว่าเฮาเคยใช้มาก่อนแต่เก่า แก่ข้าวแก่น้ำ ไปหาหลัวหาฟืน ก็แม่นใช้เกวียนเป็นผู้ลากแก่เนาะ แต่ว่าสมัยปัจจุบันนี้ก็เกวียนนี่ก็เกือบว่าจะบ่มี และก็จะบ่เหลือเห็นอยู่เนาะ แต่ว่าสำหรับในนี้เนาะ ก็คือบ้านสำอางก็จะฮักษาเนาะ ก็คือจะเก็บฮักษาไว้ เพราะว่าในเมื่อก่อนน้าเพิ่นจะไปหา คือว่าไปซื้อเกวียนนี่มาเก็บไว้เนาะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์กับเอกลักษณ์ เพราะว่าอยู่บ้านสำอางก็มีเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ยังเหลือแต่ตีนมันเนาะ แต่ว่าโตนี้เพิ่นไปซอกซื้อมาเก็บไว้เนาะ สำหรับน้าบ่าว แต่ว่าปัจจุบันนี้เฮากำลังสิเริ่มซ้อมงัวเกวียนเนาะ เฮาจะไปเบิ่งภาพบรรยากาศว่ามันจะคักหรือว่าจะเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลย นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือสภาพเกวียนเนาะ เกวียนที่หลายๆคนที่ว่าเคยใช้และก็เคยชมใช้สมัยก่อนนั่นแหละเนาะ อันนี้ก็เป็นเกวียนที่ว่าสมบูรณ์แบบเนาะ ครบหมดทุกส่วนเนาะตัวนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังงามอยู่คักขนาดเนาะพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้ก็คือรูปทรงของเกวียนเต็มๆเลยเนาะพี่น้อง งาม สำอางเห็นก็ยังประทับใจเนาะ ถือว่าแต่ก่อนก็เคยเห็นเพิ่นใช้ แต่มาปัจจุบันนี้ก็ว่าสิบ่เหลือแหละ แต่ก็ยังมีอยู่เนาะ บางบ่อนบางท้องที่ และก็ปัจจุบันนี้ก็คือเอามาไว้ เก็บไว้เพื่ออนุรักษ์รักษา และก็เก็บไว้เป็นมูลมรดกของบ้านเฮานี่แหละเนาะ เป็นเอกลักษณ์ของลาวแท้ๆเลยสำหรับเกวียนเนาะพี่น้อง โอ้ คักขนาด รูปทรงงาม ตีนใหญ่พี่น้อง สำหรับเกวียนถือว่าเป็นสิ่งที่แบบประทับใจเนาะ ก็คือเฮาใช้ได้ เฮาบ่ต้องเติมลมพี่น้อง เฮาก็ไปได้คือเก่าเนาะ บ่ได้ตีนรั่วอีก <laughs> นี่เนาะพี่น้อง งามหลาย งามแท้ๆ นี่เกวียนยังสมบูรณ์แบบ งามหลาย งามหลายพี่น้อง กะถือได้ว่าแต่ก่อนเฮากะเคยเห็นแต่ผิวเผิน แต่ก่อนสำอางก็ยังเห็นแต่ตีนเนาะพี่น้องเนาะ คือโตสมบูรณ์แบบยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ แต่ว่ามามื้อนี้ก็ถือว่าได้เห็นและก็คักอีหลีเนาะ คักหลายสำหรับเกวียนนี่ก็ได้ นี่แหละ สองลำ สิเอิ้นว่าคันหรือลำเนาะ สำอางก็บ่ค่อยได้ฮ้อง สำหรับเกวียนนี่แหละเนาะ อันนี้ก็คือสภาพเกวียนที่ว่าเฮาได้มาเนาะ ก็ถือว่าเฮาก็จะเก็บรักษาและก็อนุรักษ์ไว้ แต่ตอนนี้เฮาก็จะซ้อมงัวเกวียนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะไปซ้อมงัวเกวียนว่ามันสิลื่ง มันสิได้ดีพอปานใดเนาะ มันสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮาไปเบิ่งนำกันเลย ตอนนี้เฮากำลังมาจูงเอางัวเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คืองัวเกวียนสำอางตัวหนึ่งเนาะ ซึ่งเฮาจะนำเอาไปซ้อมเกวียนนั่นเองเนาะ แต่ว่าเฮาจะบ่ได้ซ้อมใส่เกวียนแท้ เฮาจะเอาหัวเกวียนทดลองเนาะพี่น้อง แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับตอนนี้เฮาก็เกียมงัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เกียมงัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ อันนี้ก็คือหัวอันเกวียนที่เฮาจะมาซ้อมอันน่ะให้งัวพาดใส่คอนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ คือไม้ตัวนี้ อันนี้ก็คือสำหรับงัวที่จะแกว่เกวียน คือสำอางจูงมาเมื่อกี้ แล้วก็ตัวนี้แม่นตัวที่สองเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิมาซ้อม มีสองโตนะพี่น้อง แต่งัวมันก็บ่อยากเสมอกันเนาะ ตัวนี้มันจะสูงๆแด่ มันก็เป็นงัวน้อยเนาะ งัวผู้บ่าวหั่นแหละ นี่ งัวเกวียน นี่นะ งัวสองโตนี่มันสิ
งัวเป็นแล้วสิพา
สิพาแล่นเนาะ
สิพาแล่น บ่ได้อยู่ ลองใช้งัวจ้ะ
มันพบปะเตีย
เยอะๆ
เอามา จูงมาพี่พาย มาเลยซะ มาพี่ไอ้แบงค์ มาจับโทรศัพท์นี่ให้ดองไวๆ
ให้ดองไว้ แบงค์มาก่อน
พี่น้อง มันก็ยากๆแน่เนาะ ก็คือเป็นการซ้อมครั้งทำอิด ไม่ไหว จับซื่อๆเด้อ อย่าติ้งกล้องฮะ เอา
โอเค
เออ
จังซี่
เออ
เอาบนเอา
จับเข้าจูงและทำอิดใด
บน
มัดใส่ลักนี่
เอาบน
ตัวนั้นมันผูก
เขาบอกเขาใช้ไหม
อ๋อ หายหัวครับ
เอาไปหัวหูได้หมด
โอ้ ลูกมามันก็มา ลูกมา ยับมาใกล้ๆ นี่แบง
ไผสิไปถ่ายเป็น
จับนะแม่ จับยาง
จับเข้า จับเข้า
จับเข้ามัน จับเข้า
ย่างไป
เออ คอยย่าง จับเข้าสั้นๆ จับเข้าหั่น เออ โอเค ตัวนี้กะ
ย่างไป จูงเชือกก็ได้นะ จูงเชือกก็ได้ จูงเชือกก็ได้
จูงเอาอ่ะ
จูงเอาก็ได้ จูงไป ฟิว จูงไป ปะเข้าฮะ จูงไป จูงไป จูงย่าง
จูงไกลกันแหละ จูงกันย่างแหละ
ย่างไปตะกุนดิ
มวยคนละขา
เอาแต่ดังมัน
นี่เอาไปตัวนี้
อันนั้นโบราณจะแป้งข้าวมันดูครู
มัดสองส้นเข้ามันหั่น อย่ามันมาหั่น บน
เข้าเกี่ยวเข้ามา
มัดสองส้นเข้า มัดสองเบื้อง ไม่ใช่เสือกเข้าหัวอยู่ใช่นะ
ตอนนี้กำลังซ้อมงัวพี่น้อง
งัวเฮามัน ฮะ งัวโตมันหูอยู่บ่
เออ ฮู้แล้วกันเขาจับ ฮู้
งัวมาลอง งัวเกวียนเด้อ กำลังจะใส่เกวียนอยู่แล้ว
แอบขี่หลังมันก็ ส่งขายาวแล้วที่
ตอนนี้กำลังเกียมเฮียนเนาะพี่น้อง เป็นมื้อทำอิฐที่เฮาเฮียนหั้นนะ แต่กะมันกะยัง มันกะตื่นนั่นแหละเนาะ
เอาอันนั้นแม่บน เออ
ຜູກຕອງຄໍແມ່ ລັງแกออกแต่ตองคอมันหั่น
งัวปลาด้า เด้อแบ่งเด้อ มื้อนี้
ไอ้แบ่งขึ้น
นี่ก็คือน้องชายสองคนเนาะพี่น้อง ไอ้บิวกับไอ้บนกับไอ้แบง สามอ้ายน้อง สามอ้ายน้องเพิ่นกำลังซ้อมงัวเกวียน
ใกล้ๆ ก่อน มันได้เลย
มันสูงโตนี้ สูง
แก่เฟือง
มาจับใกล้ๆ เด้อ มาจับ
ค่อยไป ค่อยไป อยู่ใกล้ๆ กัน ค่อยๆ อยู่ใกล้ๆ กันแหละ
โตนี้บ่อยากย่าง <laughs> โตนี้บ่อยากย่าง
เอา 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 เอา
โอ้ย ล้มทับฉัน
ก็ดังไฟจูดให้พวกโต ฮะ ตะกี้ก็ดังไฟจูดก็ยังบ่ไป อย่างแง่เพี้ย
เอาอันนั้นมาใส่ดู เอาตัวเดียวก่อน เอาไม้มาใส่
อันเอาหัวมันหักบ่
หัวหาเนี่ยไปยืด
ว่าคือจังเสิร์ชนะ คือล้อนะ
พี่น้อง แบบว่าอัน มันบ่เคยอันไปจักเทื่อ แล้วมันซบเข้าคอแล้วมันเซยอยู่ มันบ่ย่างซ้ำ <laughs> มันบ่ย่างซ้ำพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี้มันล้มตึงลงโลด เอ้า เฮาสิซ้อมเทื่อละข้างเนาะ มันบ่ย่างซ้ำนะ เป็นอันคู่งัวเกวียนน้อยเนาะ คู่งัวเกวียนผู้บ่าว ตอนนี้เฮาสิซ้อม มันบ่ไปซ้ำ
บ่ไป
มันยืนซึงอยู่
อันน่ะ ไปตัดเอาอันไม้ดู ข่อยมอม เอาไม้อัน ไม้ไผ่นะ มาซบเข้าฮูมันน่ะ เอาไม้ไผ่น้อยๆ สักโตนะ มาซบ ข่อยเอาหัวตัวนั้นเข้า
นอนในงัวโต บ่ต้องปิดคอ บ่ต้องปิดกันนะ บ้านนอนงัวเขาว่า มันนอนจูด ดังไฟจูด
โตนี้หั้นฮู้กว่าหมู่นี่ฮะ งัวข่อยนี่ฮู้ งัวอีมอมหั้นมันอยากดื้อ
งัวคนละแก๊ง มันแฮงโหด
งัวเถิกหั้นหลาย หั้นมีแต่โตดื้อ ถือว่าบ่ประสบผลสำเร็จเนาะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มันซึงอยู่ มันบ่ไป จับแนมบน
บ่ไปเลย สิไปงับสะพาน
โอเคเนาะพี่น้อง นี่ก็คือซ้อมเบาๆ เนาะ สำหรับมื้อทำอิดนี่ก็ถือว่ายังบ่ทันลึงเคยเนาะ มันก็เลยยืนซึงอยู่หั้นแหละ นี่นะ บ่ย่างซ้ำ
สมมุติว่าเอาใส่เกียร์เลยมันจะเป็นอะไรเนาะ ฮะ แกมาไปก่อน แกมาไปเอาโต้อัน ตรงข้อมันมีสีแดงเด้อเอาลำตรงข้อมันมีสีแดง ไป ดิวแบงค์แกนายบนไป
มัดไว้ในงัวหั่น
มันเบาๆทุกแกก็บอกกันนะ
มัดไว้ในงัวหั่น ตอนนี้กำลังมาเอาเกวียนเนาะพี่น้อง สิเอาเกวียนของแท้ไปลอง อ้ายแบงค์อยู่ข้างนี้ เออ อ้ายแบงค์จับข้างนี้ อ้ายแบงค์จับข้างนี้ นี่นะ จับอันนี้นะ ทางหน้านี่นะ อันนี้คือเฮาสิเอาเกวียนของแท้เนาะพี่น้อง เจ้า เป็นจั่งใดกันแน่เนาะ อันนั้นแม่นภาพบรรยากาศในการทดลองเนาะ หรือว่าการซ้อมงัวเกวียนนั่นเองเนาะ ก็ถือว่าเป็นภาพที่หาเบิ่งได้ยากเนาะ สำหรับปัจจุบันนี้เนาะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีรถยานยนต์พาหนะที่ทันสมัยเนาะ สำหรับเกวียนก็ถือว่าบ่ได้ใช้แล้วเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ครอบครัวสำอางก็คือว่ารื้อฟื้นเนาะ แล้วก็จะเก็บรักษามูลมรดกอันเก่าแก่บูฮานของคนลาวไว้เนาะ เพื่อให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้ฮู้จักว่า แต่ก่อน ยุคสมัยก่อนคนลาวเฮาใช้หยังเป็นยานพาหนะเนาะ สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้สำอางหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย